ครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับผม แดดบ่ มีแดด มีแดด มีแดดนะครับผม ฝนบ่ตก ฝนบ่ตก มีแดด ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ เฮ็ดนำเฮือนนำซานเมื่อยๆ เปลี่ยนบรรยากาศพวกเจ้า พาพวกเจ้ามาเบิ่งสถานที่หนึ่ง พวกเจ้าเทิงพุ้น อยู่เทิงภูพุ้น พวกเจ้าเห็นบ่ ผู้ใดมีบุญวาสนาค่อยสิได้แนมเห็นเด้ ผู้ใดบ่มีบุญแนมบ่เห็นเด้ <laughs> พระพุทธรูปองค์สีขาวๆ พุ้นครับผม อยู่ข้างเทิงพุ้นเมื่อกี้นี่ เห็นแตะไกลเลย แนมเห็นแตะไกลเลย พระพุทธรูปองค์สีขาว ขึ้นเขาช่องชาติ ว่าซั่นว่า อ๋อ ทางขึ้นเขาช่องชาติบ่ อ๋อ อันนี้นะครับผม ทางขึ้นเขาช่องชาตินี่ครับผม มันสิเป็นทาง มันก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นทางลัดนะครับผม เป็นทางลัดที่แบบคนในพื้นที่เขาเจ้าสิฮู้ดีนะครับผม ว่าเป็นทางลัดระหว่างอำเภอนะครับผม เป็นทางลัดระหว่างอำเภอหนองวัวซอกับอำเภอโนนสังนะครับผม อำเภอโนนสังนี่มันขึ้นจังหวัดใดวะ ขึ้นจังหวัดหนองบัวลำภูบ่ อำเภอหนองวัวซอนี่มันขึ้นจังหวัดอุดรนะครับผม เส้นทางนี้นะครับผม เขาช่องชาตินี่ครับผม ก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางลัดนะครับผม ที่คนอำเภอโนนสังกับคนอำเภอหนองวัวซอใช้ลัด ใช้เป็นทางลัดนะครับผม ที่จริงมันจะมีเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งนะครับผม เส้นหลักอีกเส้นหนึ่งคือไปทางอำเภอเมืองหนองวัวซอนะครับ แล้วมันก็จะมีทางแยกไปที่อำเภอโนนสังนะ มันสิเป็นเส้นทางลัด แต่ว่าเส้นเนี้ยมันจะเป็นทางลัดนะครับผม ไประหว่างอำเภอโนนสังกับอำเภอหนองวัวซอนะครับผม โนนสังนี่น่าจะเป็นอยู่จังหวัด เขตจังหวัดใดวะ เขตจังหวัดหนองบัวลำภู แล้วก็หนองวัวซอเขตจังหวัดอุดรนะครับผม เส้นทางนี้ก็เลยเป็นเส้นทางลัด อีก 300 เมตรถึงจุดหมาย ว่าซั่นว่า ถึงจุดหมายที่ข่อยสิมา โอ้ เมื่อกี้เห็นพระองค์ใหญ่ๆสีขาวๆอยู่ ข้างเทิงนี่ นี่นะครับจุดหมายปลายทางเฮา โอ้ถึงแล้วว่าซั่นว่าเอาถึงแล้วบ่ เอาคือฮู้ว่าสิมานี่ <laughs> ตลาดวัดเขาช่องชาติตลาดของดีวิถีชุมชนวัดเขาช่องชาติว่าซั่นว่า อ๋อเขาฮู้ได้ไงว่าเขาสิมานี่
คุณมาถึงแล้ว
อ๋อมาถึงแล้วบ่ อ๋อโอเคถึงก็ถึงว่าซั่น เดี๋ยวหาหม่องจอดรถกัน วัดเขาช่องชาติอ๋อ วัดเขาช่องชาติ จัดให้อาหารหมูป่าอ๋อ อ๋อมีหม่องให้อาหารหมูป่าบ่ อ๋อแถวนี้มีหมูป่า อันข่อยไปหาหม่องจอดรถกันเด้อบัดทีนี้เด้อ แต่ว่าข่อยสิ หาหม่องจอดรถกัน จอดในฮ่ม เข้าห้องน้ำพร้อมปวดเหี่ยว อันนี้มาพาพวกเจ้ามาเล่นนะ คุณมาถึงจุดหมายแล้ว โอเค โอเค พี่น้องเอ้ย วัดเขาช่องชาติ โอ้วัดเขาช่องชาตินี่ วัดเขาช่องชาติ ถอดรองเท้าไปเดินขึ้นไปเปล่าวะ ไม่แน่ใจ โอ้ FC ได้มาเห็นแล้ววาสนา บุญวาสนา วาสนาพวกเจ้าได้มาเห็นน้ำข่อยได้ วัดเขาช่องชาติ บุญวาสนาแล้ว เดี๋ยวข่อยเพิ่ง <laughs> แดน เคารพ จงสงบกายวาจาใจ สันมา โอ้ครับผมวัดเขาช่องชาตินะครับผมเราได้มาถึงแล้วนะครับผม นะครับผมแดนเคารพ จงสงบกายใจนะครับผมเนาะ นี่แหละครับผม บรรยากาศ วัดเขาช่องชาตินะครับผมเนาะ คือเขาไม่ไปมา เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนโน่นนะ เพื่อที่จะไป กราบพระ นะครับผม ย่างขึ้นไป ค่อยๆย่างขึ้นไป นะครับผมสองข้างทางก็จะมีเป็น รูปปั้นองค์พญานาคนะครับผม นะครับองค์พญานาคสีทองเนี่ยก็จะเป็น องค์พญานาค สายวิรูปักษ์นะครับผมเนาะเป็นสายมาจาก เทิงฟ้านะครับผม นะคือจังนี่แหละ คือจัง พระพุทธรูปนะครับผม โอ้ พี่น้องเลย นะครับผมมื้อนี้พามาไหว้พระนะครับผม วัดเขาช่องชาติ วัดเขาช่องชาติ พูดชัดๆนะครับผม ช่องชาติ <laughs> เอาชัดๆเด้อ พี่น้องเลย โอ้ นะครับผม พาพวกเจ้ามาไหว้พระนะครับผม ห้ามส่งเสียงดัง เราต้องการความสงบมากันว่า นี่ครับผม <coughs> นะครับผม วัดเขาช่องชาตินี่ก็จะเป็น วัดที่อยู่ระหว่างอยู่บนเขานะครับอยู่ตรงจุดสูงสุดของ เขา นะครับผม เขาช่องชาตินะครับ นี่นะครับผม โอ้ นะครับผม สุดยอด เป็นสถานที่ที่อยู่ด้านบนสุดนะ องค์พระใหญ่ นะครับผมนะ มากราบพระน้ำกัน ยังขึ้นมาหมดแล้ว นี่ครับผม เดี๋ยว กราบพระน้ำกันนะ พี่น้องเลย กราบพระนำกัน เตรียมถอดรองเท้า เข้าไปกราบพระกัน กราบพระด้วยกันเสร็จแล้ว นะครับผม เบิ่ง โอ้ นะครับผม นี่ก็จะเป็น พระพักตร์ ยอดมากครับผม หลวงพ่อใหญ่ อันนี้พระ บูชาองค์พระใหญ่ นะครับผมคำบูชาก็เป็น บทสวดอิติปิโสนะครับผมคำบูชา อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาตินะครับผมเนาะ กะไป สิพาเบิ่งบริเวณรอบๆนะครับ อัน ไหว้พระเสร็จแล้วก็สิพาเบิ่งบริเวณรอบๆเด้อบัดนี้นะ โอ้ แดดก็ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่า คือเราต้องให้ความเคารพนะครับ เราบ่ใส่หมวกนะ เอาเดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆเด้อบัดนี้เด้อ